สบายดีบรรยากาศตอนเช้าทุกท่าน วิดีโอนี้จะพาทุกท่านมาชมภาพบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่ตลาดหนองจันจุดใหม่เนาะที่เพิ่นให้บริการ ให้เฮามาขายเครื่องชั่วคราวนั่นเองเนาะเพราะว่าในต้นปีเพิ่นก็มีแจ้งการออกเนาะว่าในจุดเก่าของตลาดหนองจันนั้นเพิ่นมีการปรับปรุงเพิ่นจะเฮ็ดใหม่นั่นเองเนาะแล้วเพิ่นให้เฮามาขายอยู่ในบริเวณเดินนี้ชั่วคราวนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าจะเป็นแนวใดในช่วงระยะที่มาขายอยู่ในจุดนี้ เราจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะอยู่ในนครหลวง Vientiane ถ้าเอาเรื่องของตลาดหนองจันนี่ก็ถือได้ว่าเป็นตลาดที่อยู่จุดเครื่องกลางที่สุดแล้วเนาะของตลาดเช้าแล้วล่ะเนาะเพราะว่า เป็นตลาดที่ ติดกันกับคิวรถเมล์เนาะ คิวรถโดยสารนั่นเองทุกคนนี่คือเป็นในส่วนที่เพิ่นให้เฮามาขายเครื่องชั่วคราวเนาะในมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันยี่สิบแปดกันยายนสองพันยี่สิบสาม เป็นตรงกับสิบสี่ค่ำขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเพราะว่ามื้ออื่นวันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นสิบขึ้นสิบห้าค่ำเป็นมื้อบุญห่อข้าวสลากนั่นเองเนาะฮีตสิบสองของสิบสี่ของบ้านเฮาอันนี้จะเป็นในส่วน ตลาดหนองจันเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าก็พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ตลาด ทงขันคำโอ้คึกคืนอีหลีเด้อทุกคนคึกคืนอีหลีนะสำหรับตลาด ในส่วนของทงขันคำนะอันนี้ จะเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นก็ยัง ปรับปรุงอยู่เนาะเฮ็ดกำลังเฮ็ดเป็นหลังคาเฮ็ดเป็นโซนให้เรา ขายเครื่อง อย่างต่างๆอยู่เนาะอยู่ฝั่งด้านนั้นเราก็จะเห็นเป็นทางคอนโด เอิ้นมา แนมเข้าไปพุ่นเนาะก็เป็น Vientiane ไลน์เซ็นเตอร์ Vientiane เซ็นเตอร์ฮักซันเนาะเป็นศูนย์การค้านี่ส่วนฝั่งทางการด้านนั้น สำเร็จแล้วเนาะในเรื่องของการก่อสร้าง อันนี้ก็เป็นชั่วคราว
โอ้เมื่อกี้มาท่องกันข้ามบัวเว้ย เอาไปพักมึงกูแด
ก็หั่น ในระดับหนึ่งเนาะ คนก็บ่หลาย น้อยๆเองเพราะว่าเขาจะจะไปตลาดส่วนอื่นอยู่ในนครหลวงแล้วก็ทุ่งขันคำนี่รู้สึกว่าจะไปทางทุ่งขันคำ หลายเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลกันมาจากจุดนี้แล้วอีกอย่าง ตลาด หามอนเนาะก็อยู่ในนี่ ตลาดลาวอุซี่จังซี่ก็เอาไปน้อยๆนึงเนาะแต่ก็ ใหญ่กว่า แต่ก็เป็นบรรยากาศที่มีผู้คนก็หลายเนาะในในการเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในตลาด ฝั่งทางกำด้านซ้ายก็จะแม่นเป็นห้างขายเสื้อผ้า สำหรับฝั่งทางกำขวาก็คือจะเป็นเป็นจุดที่เพิ่นปิดให้การปรับปรุงเนาะคือข้าพเจ้าเว้าไปในเบื้องต้นนั่นก็เป็นจุดที่ ในอนาคตนะก็เพิ่นก็จะสร้างให้มีความเป็นเอกลักษณ์เลยเห็นเป็นรูปทรงที่ออกในลักษณะเป็นลาวแน่เนาะแล้วก็เป็นตลาดที่มีความสะอาดแล้วก็สะดวกนั่นเองเนาะนี่ก็คือจะเป็นรูปแบบของตลาดของเพิ่นในอนาคตสำหรับตลาดขัวดินเดี๋ยวตลาดหนองจันนี่แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนาะห้างค้าต่างๆเนาะเพิ่นก็ออกมาขายในส่วนทางด้านนอกที่ ชั่วคราวเนาะรอท่าในเรื่องของการก่อสร้างและก็ปรับปรุง เพราะว่าในโซนที่เป็นเครื่องกลางนะทุกท่านก็คือจะฮู้แหล้วเนาะว่าฝั่งกับด้านนั้นก็จะแม่นเป็น Vientiane ไลน์เซ็นเตอร์แล้วก็ฝากทางกำด้านอ่านี่ก็จะแม่นเป็นในส่วนของศูนย์กลางเนาะของการค้าต่างๆนี่ทุกคนประตูทางด้านหน้าเนาะนี่เพิ่นกำลังมีการอ่าปรับปรุงต่างๆอยู่เนาะในบริเวณนี้เนี่ยกำลังขุดอ่าล้อท่าเนาะคิดว่าบ่โดนดอกนะเพิ่นน่าจะแล้วแล้วเนาะสำหรับในเรื่องของการอ่าต่างๆเนาะให้เห็นกันเนาะในอีกบ่พอเท่าใดเดือนเนาะแต่คิดว่าจะสำเร็จกันแล้วนี่จะย้ายมาขายในส่วนทางด้านนี้กันในระดับหนึ่งนะขายต่างๆถ้าว่าไผจะมาตลาดหนองจันในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละเห็นในส่วนนี้นี่กันก่อนฝากข้างย่างไปซื่อๆพูดก็จะแม่นออกไปใจ Vientiane อ่าไลน์เซ็นเตอร์เป็นทั้งคอนโดเป็นทั้งศูนย์การค้าเนาะอยู่ในโซนยานทางด้านนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งน้องดงปลาลานบ่อนจอดรถของดงปลาลานแถวของฝากของกำด้านนั้นแต่ก่อนนี่แถวนี้ก็จะเป็นบ่อนขายเครื่องเลยแต่เพิ่นให้ออกไปก่อนเนาะเพื่อสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของการสัญจรในเส้นทางทางกาวนี่แต่ก่อนที่เพิ่นยังบ่ทันได้มีการปรับปรุงนะนี่โซนทางด้านน้ำสักขวามือที่ข้าพเจ้าว่านี่รูปแบบโครงสร้างโครงร่างของเพิ่นเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เด้อประมาณนี้ทุกคนนี่เนาะนี่นะที่ข้าพเจ้าว่าเป็นลักษณะรูปทรงที่เป็นลาวเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ออกมาทางนี้อันนี้ก็จะเป็นเป็น Vientiane ไลน์เซ็นเตอร์คอนโดมิเนียมจังนะ ยานที่แบบว่าเป็นจุดศูนย์รวมในเรื่องของศูนย์การค้าต่างๆ ก็จะแม่นส่วนทางส่วนทางด้านนี้เลย จะเป็นส่วนใหญ่เลย ถามว่าตอนนี้หันมีคนมาซื้อมาเซาแล้วอยู่บ่เนาะสำหรับ Vientiane ไลฟ์เซ็นเตอร์แม่นมีแล้วเนาะ เพิ่นก็เปิดขายเนาะให้เช่าให้ขายแล้ว ในพื้นที่นั้น ภาพโดยรวมเนาะ ได้ออกมาแล้วก็ได้เห็น เก็บภาพโดยรวมให้ทุกท่านได้รับชมนำกันเลยซะเนาะ สิลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือ Vientiane ไลฟ์เซ็นเตอร์ งานในอนาคตเนาะในต่อหน้าไป ในส่วนนี้ ก็จะกลายเป็นศูนย์รวม เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งในส่วนทางด้านหน้ากันนำกันก่อน ก่อนที่จะจบวิดีโอนี้เนาะ อันนั้นได้มาแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมนำกันเลยซะว่ามันเป็นแนวใดเนาะข้าพเจ้าก็ บ่ได้มีโอกาสนะได้มาแถวนี้โดนแล้ว ถือว่า ระยะหนึ่งพุ่นละได้เนาะบ่ได้ออกมาแถวๆนี้ วันนี้เพิ่นแกะปรับปรุงใหม่ได้นี่เนาะในส่วนของ ขอบเขตบริเวณอ่างน้ำของ Vientiane เซ็นเตอร์นี่ อันนี้จะเป็นเป็นโชคไซต์นี่เนาะขายเครื่อง ง่ายนะ พยางออกไปทางด้านหน้าพุ่นก็จะแม่นไปเจอกับถนน คูเวียง นี่ ทุกคน ลักษณะประมาณนี้เลย ให้เห็นรถทั้งนั้นถึงพุ่นเนาะก็จะมี เพิ่นผู้ที่เพิ่นเข้ามาเช่ามาอยู่ก็จะเห็นอยู่เหมือนกัน ในส่วนทางด้านนี้ ใหญ่เนาะ ถ้าว่าท่านใดหากว่าได้มีโอกาสเดินทางมาที่ Laos เนาะเดินทางมาที่นครหลวง Vientiane ก็จะเห็น สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ ปัจจุบันนี้กับบางส่วนเพิ่นก็สำเร็จไปแล้ว ก็คือจะแม่นเป็นส่วนในของเรื่องของคอนโดแต่ว่าในส่วนของที่เป็น ห้างสรรพสินค้าเนาะหรือว่าศูนย์การค้าเนาะได้บริเวณทางด้านลุ่มนี่ก็ยังอยู่ยังเห็นว่าเพิ่นมีการปรับปรุงยังเห็นว่าเพิ่นในเรื่องของการก่อสร้างในจุดต่างๆก็ยังเห็นอยู่เนาะ จะย่างออกไปนอกเนาะให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศในส่วนของทางด้าน ตลาดหนองจัน อ่าบริเวณถนน กำแพงถนนภูเวียงเนาะเออจะออกจากกำแพงเมืองตลอดเนาะ อ่านี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นขัวข้ามเนาะขัวข้ามระหว่าง Vientiane ไลน์เซ็นเตอร์เนาะข้ามมาที่ Vientiane เซ็นเตอร์ สู่สองจุดเชื่อมเข้าหากัน ถ้าว่ามีการเคลื่อนไหวเนาะเพิ่นเปิดนำใช้หรือว่าเป็นอะไร เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกท่านมาเบิ่งมาอัปเดตเนาะเรื่องของการเคลื่อนไหวภายในบ้านเราอีกเทื่อหนึ่งว่าเป็นแนวใดวันนี้ก็มีครึ้มๆแน่แดดๆแน่ในนครหลวง หลายๆพื้นที่ก็จะแตกต่างกันดอกทุกท่านก็บ่ได้ที่ว่าจะคือกันเบิดทีเดียวเนาะนี่บริเวณนี้เพิ่นจะขายดอกไม้ธูปเทียนเพราะว่ามื้อนี้สิบสี่ค่ำเด้เพราะว่ามื้ออื่นสิบห้าค่ำมื้ออื่นอะไรแม่นบุญห่อข้าวบุญห่อข้าวสลากนี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศในส่วนของทางด้านหน้าของ Vientiane ไลน์เซ็นเตอร์จะออกโทนเป็นขาวอ่าเป็นเทาส้มเนาะก็จะประมาณนี้นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวนครหลวง Vientiane ในช่วงตอนเช้าบรรยากาศลักษณะเป็นประมาณนี้บางคนเขาก็ตั้งห้านอ่าอย่างกาแฟเนาะกินดื่มชากินเจไปประมาณนั้นเนาะน้ำเจน้ำจิบน้ำชาในช่วงตอนเช้าเป็นยางขึ้นมาบางห้างค้าก็เข้ามาเปิดอย่างแล้วเนาะในส่วนบริเวณนี้แต่รายละเอียดในวิดีโอหน้าซะเนาะข้าพเจ้าจะพาทุกคนมาเจาะในเรื่องของด้านนี้ต่างหากอีกท่านหนึ่งเพราะว่ามีหลายๆวิดีโอที่ผ่านมาก็ได้มาพาทุกคนมาเบิ่งมาชมกันแล้วความคืบหน้าในส่วนของด้านนี้แต่ว่าล้อท่าเนาะในเรื่องของเพิ่นการเปิดให้บริการต่างๆในแต่ละชั้นแต่ละโซนว่าจะเป็นอะไรเพราะว่าถือได้ว่าเป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดได้เนาะสำหรับบริเวณนี้ของนครหลวง Vientiane ของเรานี่ถือได้ว่าเพราะว่าในขอบเขตบริเวณนี้นับตั้งแต่จะฮอดแคมป์ของเนาะเพิ่นก็จะพัฒนาให้เป็นในเรื่องของเรื่องการท่องเที่ยวอ่าเป็นศูนย์รวมในเรื่องของการท่องเที่ยวในบ้านเฮานั่นเองตลาดเช้าที่เขาจะได้กินอายถือว่าวันเวลาเปลี่ยนไปรูปแบบการดำรงชีวิตจะเปลี่ยนไปเนาะแต่ก็ยังคงให้เราได้เห็นกลิ่นอายของตลาดเช้าอยู่เด้อตลาดเช้าก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะแต่ว่าถ้าย้อนหลังกลับไปในหลายๆปีเราก็เห็นอีกลักษณะอีกแบบหนึ่งอย่างอย่างไปในจุดทางด้านหน้าตื่น ห้านค้าเขาก็ยังพอได้มาเปิดเนาะ มันตอนเช้าดีทุกท่านตอนนี้ตอนที่ข้าพเจ้ามานี่หากหก เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าซะเนาะ อีได้แล้วแม่นจะเป็น สวยๆหน่อยหนึ่งประมาณสิบโมงคือขึ้นเนาะแถวนี้ค่ะ มีรถโดยสารรถจัมโบ้มาแล้วหาท่องเที่ยวแล้วก็ห้างค้าขาต่างๆก็จะเต็มแถวนี้ จะเสร็จอีกมุมหนึ่งอันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะในช่วงตอนเช้า ของตลาดบริเวณของตลาดเช้า โลจอดที่โล อันนี้จะเป็นคิวรถเมล์นี่ บริเวณนี้ รถโดยสารประจำ รถสองแถว หน้ายางแล้วก็จะเป็นโซนของตลาดเช้า ตลาดเช้ามอย่างอ้อมอะไรนี่ทุกคนให้ทุกคนได้เห็นมาภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะในขอบเขตบริเวณนี้ ถือได้ว่า นับตั้งแต่จุดที่อันเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงเนาะก็โดยเฉพาะก็แม่นเขตตลาดของหนองจันหรือว่าkhuaดินนั่นเนาะ อ่าจนมาฮอดพี่เนาะ อ่าถือว่าย่างโค้งให้ได้เห็นภาพโดยรวม ใน ในจุดนี้นำกัน เอา พ่อใหญ่เจ้าคือย่างครึ่งกลางทางแบบนั้นเห็นรถตามเจ้าแล้วพ่อใหญ่ สี่แยก สี่แยกไฟแดง ตลาด สี่แยกไฟแดง บรรยากาศในช่วงตอนเช้า เช้าอีหลีเลย เช้าแบบว่าปกติถ้าว่าเป็นในโมงที่มีอันนั้นเนาะ โมงที่รถ ขับไปเวียกไปการเนาะหลายๆคนไปเวียกไปการมันก็จะคึกคืนกว่านี้ อีส่วนยังน้อยพวกเลยเนาะเจ็ดโมงครึ่งหาแปดโมงในช่วงนั้นไป ในตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่หาก็เจ็ดโมงปลายๆหน่อยนึงคิวรถนี่อยู่นี่ประจำนี่ถ้าว่าผู้ใดข้ามมาทางนั้นก็จะมาลงมาอย่างนี้นะ อ่ะวิดีโอนี้ก็จะเท่านี้เนาะทุกคน ให้เบิ่งภาพโดยรวมแล้วก็เบิ่งบรรยากาศในช่วงระยะนี้ซื่อๆเนาะ